แต่ละวัน สปาผิว ผิวนี่เงาวับเลย แต่ละตัวนี่ พอเลอะขี้โคลนขี้ตมงี้ หน้าตาเหมือนกันหมดเลย แยกไม่ค่อยออกว่าตัวไหนเป็นตัวไหน กลมกลืนกันไปหมด นี่อีตัวอีแอบ อีสาว มันชื่อสาวอีตัวเนี้ย อีแอบ แล้วก็ชอบมุดลวดหนามด้วย อีควายจันไร ควายผี อีหลง อีควายผี อีบ้า อีควายบ้า ปัญญาอ่อน เล่นเหมือนเด็ก เห็นแต่อย่างงี้ชอบพาเขาวิ่งเหมือนกันน้ำมันนะอีสันดานนี่ ตัวใหญ่ยังกับควาย เออ มันก็เป็นควายนี่หว่า ดูมัน คันจังเลย คันเหลือเกิน เออ ถูเข้าไปไหนต้นดอกรักมันเละหมดแล้วนะ อีปัญญาอ่อน เล่นอะไรเหมือนเด็ก นู่นอีชบาอีกตัวหนึ่ง โตจนขนาดนั้นแล้วลูกจนตั้งหลายรอบแล้วนะ วิ่งเล่นเหมือนเด็ก ดูมัน มีการหันมามองด้วย ความปัญญาอ่อนพวกมันแต่ละตัว เลี้ยงควายคอกนี้จะเป็นโรคประสาท ปรับอารมณ์ไม่ทันแต่ละวันนี่ หลายอารมณ์เหลือเกิน มีแต่ควายอะไรก็ไม่รู้ เฟอะฟะ ไม่ต้องกินหรอกเด้อ เล่นกันเข้าไป ปัญญาอ่อน เออ เอาเลย ความปัญญาอ่อน เล่นกันเข้าไป ไม่ต้องกินกันนะเล่นกันเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ไปไหนกันเว้ย เยอะแยะเลย ไปไหนกัน สังเกตวัวมานานเลยนะ ควายกินอยู่ตรงไหน มันก็อยู่ตรงนั้นแหละ สังเกตมานานมากแล้วนะเนี่ย ไม่รู้มันเป็นอะไร ถ้าควายเดินมันก็เดิน ถ้าควายไม่เดินมันก็ไม่เดิน เสียงอะไรอ่ะ มาจากทางโรงเรียน ตู้มสองรอบแล้วนะเนี่ย นั่น เขาฝึกซ้อมหรือเปล่า เด็กนักเรียนฝึกซ้อมหรือเปล่า ซ้อมอพยพอ่ะ ตุ้มสามรอบแล้วนะ เขาฝึกซ้อมอพยพหรือเปล่า เด็กนักเรียนเขาฝึกซ้อมอพยพหรือเปล่า ตุ้มเสียงตุ้มสามรอบแล้วเนี่ย โอ้ยขาสั่นเลยแล้วนะ ควายจะตกใจนะเนี่ย หน้าควายยืนมองกันนะ มันตกใจเสียงเสียงดังเมื่อกี้ คิดว่าเขายิงกันเว้ย ขาสั่นหมดเลย คิดว่ารบจริงๆซะแล้ว ไอ้จรุนอยู่ไหนวะ จรุน อุ๊ย จรุนน้อย ไอ้จรุน อาจรุน แหมหยิ่งจังเลยนะเราอะ ขาดแม่ไม่ได้เลย อยู่ใกล้แม่ตลอด โอ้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 ลูกกูโอ้ มึงไม่ต้องมองหน้ากูหรอกอีจอย อีควายผี เอาอยากดมก็ดม ควายกินขี้จนออกดากแบบนี้ ให้กินจนขี้ออกดากแบบนี้ทุกวันทุกวันไม่ใช่ว่าจะอ้วนนะ ถ้าไม่ฉีดยาให้ ไม่ถ่ายพยาธิ ไม่ฉีดบำรุง ไม่ให้กินพวกเกลือแร่ ไม่ให้กินอะไรเลย ให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว แบบนี้ก็ไม่อ้วนนะ